สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างบ้าน Pomni กันค่ะ แล้วก็มาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้กับ Pomni ค่ะนะคะ เอาละค่ะ แบบบ้านของเราจะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นแล้วเข้าไปสร้างกันเลยฮะนั่นมัน Pomni นี่นะเขาออกมาจากโลก digital world ได้ยังไงอะ
เออ Pomni ปวดห้องน้ำเหรอ
เขากำลังหวาดกลัวแล้วก็กังวลใจอะไรบางอย่างพี่เคไม่ตีเขาทำไม
โอ้ยก็เขาน่าแกล้งนี่นา
อารุณสวัสดิ์นะ Pomni ช่วยฉันทีสิฉันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองอะได้เลย เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้นะ ราคาท่าตุ๊กตาผ้าของเรา ดูดิช่างจ้อชะมัดเลย คุยไม่หยุดเลยแหละ
อุ้ยดูท่าเขาสิท่าเขาสวยสวย
มันจะเป็นตุ๊กตาบัลเล่เลยนะ แล้วคนนี้ล่ะกระต่ายเจ๊จอมเจ้าเล่ห์
อุ้ยหน้าตาเจ้าเล่ห์จริงๆด้วย
ดูสิคนนี้เขาก็ช่างจ้อเหมือนกันนะเอ้ยยืนเท้าใส่เอวด้วยท่าทางลมบ่จอยเนี่ยเฮ้ยดูดูดูเจ้าเล่ห์อีกแล้วอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านกันก่อนเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูตัวละครที่เหลือกันนะวันนี้เราก็จะสร้างเป็นตัวของ Pomni ค่ะแล้วค่อยตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ข้างในอีกทีนะคะ Pomni เนี่ยชุดของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะจะเป็นคล้ายๆกับชุดของตัวตลกนะคะตอนนี้เรากำลังวางบล็อกสีน้ำเงินนะคะให้เป็นลำตัวค่ะโค้งๆคล้ายๆกับลำตัวของ Pomni นะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกสีแดงค่ะเราก็จะวาดให้มันเออเอียงๆมาแบบนี้นิดนึงนะคะนี่ก็คือโครงสร้างลำตัวของ Pomni ค่ะแล้วเราก็วางกำแพงขึ้นไปค่ะเป็นกำแพงที่คล้ายๆกับลำตัวของ Pomni นะเราจะเริ่มจากบล็อกสีแดงกันก่อนความสูงก็จะไม่มากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าบ้านของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะตอนนี้ก็กำลังวางลำตัวช่วงข้างในค่ะแล้วก็ลำตัวช่วงด้านบนนะคะเราก็จะปิดทับด้วยบล็อกสีน้ำเงินอีกทีนึง
สีนี่ใช่เลย
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณส่วนปกคอของเขาค่ะหรือบริเวณคอของ Pomni เนาะเราจะใช้เป็นบล็อกสีเหลืองแทนนะคะโอเคแล้วก็สี butternut เนี่ยจะคล้ายสีเนื้อมากที่สุดนะคะเราก็จะวางเป็นในส่วนของคอของ Pomni ค่ะหลังจากนั้นตรงนี้ค่ะเราจะสร้างเป็นแขนของ Pomni นะคะแขนของเขาเนี่ยจะเป็นแขนเสื้อที่แบบเป็นกระปักกระปักกลมๆแบบนี้เนาะก็จะสลับสีกันค่ะมันก็จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงสลับกันแบบนี้นะคะส่วนแขนของเขาก็จะใหญ่นิดนึงเราก็เลยแบบว่าสร้างให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ไงแขนของเขาอ่ะเหมือนแขนตุ๊กตาเลยนะ
น่ารักนะเป็นกลมๆเลย
ใช่มันเป็นแขนเสื้อลักษณะคล้ายๆกับเป็นกระเป๋ากลมๆแบบนี้เนาะเราข้างใต้ค่ะเราก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแบบนี้ล่ะมันก็จะได้ดูเหมือนกับว่าเป็นแขนเสื้อของ Pomni นะคะแล้วก็ตัดขอบแขนเสื้อด้วยสีเหลืองค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มวางบล็อกเนี่ยคล้ายๆกับโครงหน้าของ Pomni ค่ะ Pomni ใน Minecraft เนี่ยหน้าเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอะเนาะเราก็จะใช้บล็อกสีเนื้อค่ะวางเป็นโครงหน้าของเขาไปก่อนเสร็จแล้วก็จะวางปากลงไปค่ะอยากได้ปากบึ้งๆเลยเนาะเพราะว่า Pomni เนี่ยชอบทำหน้าตาบึ้งตึงนะคะหรือว่าทำหน้าตากังวลอยู่ตลอดเวลาเลยแหละตรงนี้ก็จะใส่สีเนื้อลงไปค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็สีเนื้อเหมือนกันเพราะว่าใบหน้าของเขาเนี่ยก็จะใหญ่นิดนึง ตรงนี้ก็จะปิดทับมาเลย เอาบล็อกสีเนื้อเนี่ยปิดทับมายาวๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะต้องใส่ลูกตาแล้วก็คิ้วของเขานะคะ ตอนนี้เราก็วางโครงสร้างขอบตาของเขาไปก่อน เราจะใช้เป็นบล็อกสีดำดูก่อนเนาะ แต่ถ้ามันดูเข้มไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแทนนะคะ ตอนนี้เราพยายามจะวาดเลนตาของเขาอยู่นะ <laughs> หรือว่าเรียกว่าขอบตาละกัน
อุ๊ยตาแอปเบล
ขอบตาก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าขอบตามันใหญ่ไปหรือเปล่า
เขานอนน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยขอบตาดำปื๋อเลย
มันจะดูเหมือนคนนอนน้อยไปนะ <laughs> แล้วก็ข้างนอกค่ะ ก็จะเป็นสีผิวของเขานะคะ จะเป็นบริเวณส่วนหน้าผากของเขาเนาะ เราก็จะใส่สีเนื้อลงไปค่ะ แล้วตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะใส่สีเนื้อปิดทับไปอีกทีค่ะ แล้วก็ในตาของเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ เราก็จะเอาบล็อกสีขาวเนี่ยเติมลงไปทั้งสองข้างนะ นี่ก็สีขาวเหมือนกัน เราใส่เฉพาะขอบข้างในกันนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ย ในตาของเขาแล้วก็เลนตาของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง เป็นคล้ายๆกับกงจักรสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ เราเลยเติมสีแดงกับสีน้ำเงินลงไปเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เราจะเริ่มวางห้องกันแล้วนะ ห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนหัวของ Pomni นะคะ เราก็จะวางเป็นพื้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เหมือนกันเนี่ย วางให้มันเหมือนกันแบบนี้นะ แล้วก็วางบล็อกสีเนื้อนะคะ ให้มันห่างกันออกมาแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราอยู่ในหัว Pomni ดีป่ะ
ก็ดีนะ เพราะว่าชั้นข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยเราก็จะแบบว่าสร้างเป็นหัวของ Pomni กันละกัน
ถ้าอย่างนั้นต้องมีขันบังคับด้วยนะเอาไว้บังคับ Pomni
โอ้โห ไม่ไหวมั้ง ห้องมันน่าจะแคบไปหรือเปล่า ตรงนี้ก็สร้างเป็นกำแพงปิดเหมือนกันค่ะ ใช้เป็นบล็อกสีออกสีโทนเนื้อๆนะคะ ใช้เป็นบล็อกสีเนื้อเนี่ย วางเป็นกำแพงบ้านล้อมรอบไปเลยเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่หมวกให้เขาเนาะ เพราะว่า Pomni เนี่ยเขาจะใส่หมวกนะคะ เดี๋ยวค่อยทำวิกผมอีกทีนึง เราจะใช้เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ วาดเป็นหมวกให้เขา หมวกเนี่ยมันก็จะใส่แบบเฉียงเฉียงนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าความแหลมๆอยู่ตรงหมวกเนี่ย มันก็จะฉีกแยกกันออกมานะคะ สองข้างซ้ายขวานะ ทีนี้เราก็จะทำเป็นหมวกตรงกลางกันก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผมให้กับเขา ผมเนี่ยเราเลือกเป็นสีน้ำตาลดีกว่านะ เพราะว่าเขาใส่เป็นผมม้านะคะ ข้างๆก็จะมีกระปอยผมงอกออกมาเหมือนกัน มันก็จะแพรมๆออกมานิดนึงนะ เราก็จะใช้เป็นบล็อกสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ยแหละ
โอ้ยหน้าเหมือน Pomni ตัวข้างล่างเลย
ก็จะคล้ายอยู่นะ แต่ว่าสีน้ำตาลที่เราเลือกเนี่ยมันเหมือนผมเปียมากกว่าเนาะ เอ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะ <laughs> โอเค อันนี้ก็พยายามจะวางผมให้เขานะคะ ผมของเขาเนี่ยก็จะไม่ยาวนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าผมเขาจะสั้นๆนะคะ แต่ว่าจะไว้ผมม้าอยู่ข้างหน้านะ นี่แบบนี้ มีผมม้าอยู่ข้างหน้าแบบว่าเป็นกระปอยกระปอยออกมานิดนึง
หน้าบึ้งตึง
หน้าเขาจะต้องบึ้งตึงอยู่แล้วล่ะ เป็นยี่ห้อของ Pomni เลยนะ <laughs> นี่เสร็จแล้ววิกผมของเขา ต่อไปค่ะ เรามาต่อเติมหมวกตัวตลกของเขากันต่อดีกว่า เราจะใช้เป็นบล็อกสีแดงนะคะ กับบล็อกสีน้ำเงินอย่างละครึ่งค่ะ วางไว้แบบนี้ กำแพงก็จะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นในส่วนหมวกของเขา เดี๋ยวเราก็จะปิดด้วยบล็อกแสงไฟอีกทีนึง ตรงนี้ก็จะใช้สีน้ำเงิน แล้วฝั่งนี้ก็ต้องใช้เป็นสีแดงค่ะ เราแบ่งครึ่งกันเป็นสองสีนะแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้บล็อกสีแดงเนี่ยเติมขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมากกว่าชั้นเดิมนะคะ อย่างละชั้นนะทำเป็นขั้นบันไดขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ก็ต้องใช้เป็นสีน้ำเงินค่ะ วางเป็นขั้นบันไดสูงๆขึ้นมาแบบนี้นะ นี่แบบนี้แบบนี้ โอเคได้แล้วล่ะ นี่มันจะดูเหมือนเขาใช่ไหมมันไม่ใช่เขา มันคือหมวก แต่เป็นแบบว่าคล้ายๆกับหมวกที่มีหางหมวกเนี่ย ตกลงมาข้างหลังนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำหางหมวกอยู่ค่ะเอ่อตรงนี้ก็ต้องย้อยๆนะ เหมือนกับว่าหมวกมันพับย้อยออกมาข้างหลังนะคะ นี่แบบนี้ จะแหลมๆนิดนึง เอาแบบว่าให้มันใหญ่กว่านี้ดีกว่านะ
เล็งดีๆนะอ้อมเดี๋ยวมันเบี้ยวไม่เท่าอันข้างๆนะ
ก็กลัวจะไม่เท่ากันเหมือนกันนะ <laughs> เพราะอันนี้คือแบบว่าเป็นการวางที่ซ้อนไปซ้อนมาอะไรประมาณนี้เนาะ
น่าดีเริ่มเบี้ยวแล้ว
ยังไม่เบี้ยวซะหน่อยเห็นเป้า
<laughs>
มันยังมี layer ของมันอยู่นะ แล้วก็ต้องใส่จุกหมวกให้ค่ะเขาค่ะ ตรงปลายหมวกเนี่ยแถวๆปลายหมวกมันก็จะมีแบบว่าเป็นบล็อกสีเหลืองๆอะเนาะ หรือว่าจะเป็นคล้ายๆลูกกลมๆสีเหลืองๆนะคะ ตกแต่งอยู่ปลายหมวกค่ะ อันนี้เราก็จะเอาบล็อกสีเหลืองเนี่ยมาตกแต่งแทนนะ โอเคมันน่าจะแหลมพอละ แล้วก็เติมบล็อกเข้าไปค่ะ แบบนี้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะ
ว้าวกลมแล้ว
ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะ นี่ไงได้สองข้างแล้ว ข้างหนึ่งก็จะเป็นสีแดง อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ
น่ารักเชียว <laughs> หน้าบึ้งตึง
แต่เขาว่าขอบตามันดำไปอ้าเปล่า นี่ดูผมข้างหลังดี เราใส่เป็นผมสั้นข้างหลังด้วยนะ
เราตั้งชื่อบ้านให้ว่าแพนด้าพอมนี่
โอ้ขอบตาค้ำไปหน่อย เราแก้นิดนึงแล้วกันเนาะ เอาสีน้ำตาลเห็ดนะคะ มาใส่ดีกว่านะคะ จะได้ดูเหมือนกับว่าเป็นขอบตาเล็กๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทุบทางเข้าออกออกไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะทำเป็นทางเข้าบ้านค่ะ เราก็จะใส่ประตูลงไป เอาประตูแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นประตูกระจกนะ จากนั้นก็ใส่บันไดลงไปค่ะ เอาเป็นบันไดสีฟ้ากันแล้วกันนะ มันน่าจะเข้ากับพวกสีของ Pomni แล้วก็พื้นห้องเนี่ย เราจะเป็นสีนี้นี่แหละ เป็นสีตัวตลกนะคะ เพราะว่าจะได้คล้ายๆกับโรงละครสัตว์ของ Pomni ค่ะนะ แล้วก็พื้นค่ะ เราก็จะใส่เป็นลายของสีตัวตลกลงไปค่ะ จะได้เข้ากับคล้ายๆกับโรงละครสัตว์ของ Pomni ค่ะเนาะ โอเค เราใส่ให้ทั่วบ้านเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะใช้ glowstone เนี่ยติดบริเวณเพดานบ้านนะคะ แล้วก็เอา trapdoor เนี่ยปิดทับอีกทีนึง มันจะได้ดูสว่างๆขึ้นไง แล้วก็นี่เลย ตรงนี้นะคะใส่นั่งร้านลงไปค่ะ เพราะว่าจะได้ปีนขึ้นปีนลงระหว่างชั้นสองชั้นสามด้วยนะ อันนี้เราก็ใช้เป็นนั่งร้านแทนละกัน
ตอนแรกพี่เคนก็งงอยู่นะเอ๊ะจะขึ้นไปข้างบนยังไงอ๋อขึ้นทางคอนี่เอง
ใช้เป็นนั่งร้านง่ายกว่า ตอนนี้ก็เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วล่ะ เป็นชั้นที่เป็นในส่วนของหัวของ Pomni นะ เราก็จะใส่ glowstone ให้ทั่วๆเลยค่ะ มันจะได้สว่างๆตลอดเวลาเนาะ แล้วก็เราก็จะใช้ trapdoor ค่ะ ปิดไปเลยนะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆปิดเนาะ เนี่ยเนี่ยปิดแบบนี้มันก็ยังสว่างอยู่นะ แล้วก็ปิดเป็นสีแดงซะด้วย ส่วนอีกครึ่งห้องค่ะ แล้วก็จะเลือกเป็น trapdoor สีน้ำเงินนะคะ เอามาปิดแบบนี้ด้วยค่ะ
ว้าวแสบตาจุงเบย
เรียบร้อยได้เพดานมาละ แล้วเราก็มาเริ่มตกแต่งเฟอร์นิเจอร์กันเลยดีกว่า เฟอร์นิเจอร์หน้าบ้านนะคะ จะใส่เป็นโคมไฟถนนค่ะ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับหลอดไฟหลากสีก็ดีนะ มันก็จะเข้าปีใหม่แล้วใช่ไหม
นี่มันงานวัดนี่นา
ไม่ใช่งานวัดมันคืองานปีใหม่
เหมือนเลย
<laughs> เฮ้ยแต่แสงไฟมันสวยอยู่นะแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีคล้ายๆกับกังหันลมอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ
ว้าวหมุนกันใหญ่เลย
มันคือคล้ายๆกับดอกไม้กังหันลมอะเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะจะมีบ้านนกอยู่ตรงนี้ค่ะเผื่อแบบว่าอยากเลี้ยงนกนะแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำน้องนกค่ะเป็นน้ำพุไว้สำหรับให้น้องนกมาอาบน้ำหรือมากินน้ำก็ได้นะแล้วก็นี่ก็จะเป็นโต๊ะมีร่มเอาไว้แบบว่าแก้ร้อนแบบว่าแดดร้อนๆนะคะ
เอาไว้นั่งโอ้มากินบาร์บีคิว
ก็มานั่งแบบปาร์ตี้ตรงนี้ได้แล้วก็จะมีนี่เลยโมเดลหรือว่าตุ๊กตานั่งตกปลาอยู่นะคะ
อ้าวเฮ้ยคุณตาครับคุณตาอย่ามาตักในตรงนี้สิครับเนี่ย
มานั่งตกปลาตรงนี้ก็ได้นะ
นั่นมันบ่อน้ำพุนะครับเนี่ยอย่ามาตกตรงนี้สิ
ตรงนี้จะเป็นโซนปาร์ตี้ของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งน้ำพุค่ะน้ำพุมันก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะแล้วมีราวตากผ้านิดนึงดีกว่าเผื่อเวลาแบบมาตากผ้าอะไรประมาณนี้นะทีนี้เราก็จะมาตกแต่งข้างในกันต่อค่ะเข้าไปข้างในกันก่อนตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะแล้วก็จะใส่เป็นเคาน์เตอร์ครัวลงไปแบบนี้เอาเป็นเคาน์เตอร์ครัวยาวๆไปแบบนี้เลยดีกว่าแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเหมือนกันค่ะเอาเป็นสีเขียวดีปะแล้วก็อันนี้อ่างล้างจานกับอ่างล้างมือ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยนี่จะได้เข้าเซต
นี่เลยขาดไม่ได้ตู้เย็น
ว้าวอะไรติดโน้ตเต็มเลย
<laughs> แล้วก็นี่ก็จะเป็นเตาเผาเตาเผาเอาเป็นสีขาวก็สวยดีแล้วนะแล้วก็นี่เป็นกาต้มน้ำอืมสีแดงก็สวยดีนะเครื่องปิ้งฮอทดอก
ว้าวของโปรดพี่เคน
เหมือนในเซเว่นปะแล้วก็นี่เลยขนมปังแล้วก็มีถ้วยแยมค่ะกับแก้วน้ำที่แขวนเอาไว้เนาะเราก็จะจัดห้องครัวเนี่ยให้กับเจ้าพวก The Amazing Digital World นะให้มันมี Slurpee ด้วยอ่ะน่ากินชะมัดเลยอุ้ยเห็นแล้วอยากกิน Slurpee ขึ้นมาเลยล่ะ
โอ้ยเห็นแล้วหิวเลย
เห็นแล้วหิวแล้วใช่เลยแล้วนี่ก็เครื่องชงกาแฟค่ะจะชงกาแฟหรือว่าโกโก้ร้อนก็ได้นะ
เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ลาเต้
แล้วก็จะมีชั้นวางของค่ะหรือว่าตู้เก็บของนะนี่เลยจะเป็นเครื่องปิ้ง pretzel นะคะ
ว้าวน้ำมันของโปรดของพวกเราทุกคนนี่แน่
อยากกินขนมปัง pretzel แล้วอ่ะ
เอาแบบโรยน้ำตาลไอซิ่งได้ป่ะอย่าลืมน้ำมะนาวนะ
ต้องโรยงานิดนึงนะคงอร่อย
โทรสั่งอันตี้แอนแป๊บ
ต้องมีไอซิ่งถึงจะอร่อยนะหรือ cinnamon อะไรประมาณเนี้ยนี่ไงไหน้ำผึ้งมาละแล้วก็จะมีพวกแบบตะกร้าใส่พวกผักผลไม้นะคะนี่เราเปลี่ยนสีได้นะอยากได้ผลไม้แบบไหนแล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยแล้วก็โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่องปิ้งบาร์บีคิว
ว้าวของโปรดของพี่เคทั้งนั้นเลย
เอาไว้เลี้ยง Pomni นะกับเพื่อนๆของ Pomni
อุ้ยมีเนื้อตั้งหลายแบบแน่
แล้วก็โต๊ะค่ะโต๊ะโต๊ะอันนี้ก็จะยาวนิดนึงเพราะว่าจะวางของกินให้เขานะเอ่อของกินก็จะมีพวกแบบฮอทดอกพิซซ่าแล้วก็มีพวกพายนะคะหรือว่าจะเป็นพวกคัพเค้กอะไรประมาณเนี้ย ดูดิ น่ากินหลายอย่างอยู่นะ แล้วก็วางเก้าอี้ไว้ให้เขาหน่อย เขาจะได้นั่งกินได้นะ
โอ้โหแขกเต็มบ้านเลยนะแบบนี้
เราต้องเปลี่ยนสีด้วย
แล้วของกินจะพอไหมล่ะเนี่ย
เอาเป็นแบบว่าเน้นเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงเป็นสีของ Pomni กันละกัน
ว้าวสีนี้ก็สวยเอาแบบนี้สวยกว่าอีกมีหลากสีนะ full color
อันนี้ก็ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะวางตู้หนังสือไว้ตรงนี้นะ อันนี้เป็นโซนอ่านหนังสือก็ได้เนาะ เราวางสักสองตู้กันละกัน นี่เลย แล้วก็มีโซฟาที่ไว้สำหรับนั่งเล่นด้วยค่ะ
โอ้โหว้าวเห็นก็ง่วงนอนแล้วอะขอนอนเอนหลังตรงนี้ได้ปะ
ก็ได้นะ แบบว่าทั้งง่วงก็นอนเลยตรงเนี้ย <laughs> เราติดตะเกียงนิดหน่อยให้มันสว่างๆนะคะ เฮ้ยดูดิ อาหารควันหอมฉุยเลยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นต่อไปกันต่อค่ะ ก็ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ เราปูพรมกันดีกว่า เอาเป็นสีเขียวสลับกับสีแดงบ้างนะเอาปูพรมให้ทั่วห้องเลย มีดาระแล้วก็เว้นช่วงที่เราจะต้องขึ้นลงเอาไว้นะคะ แล้วก็ติดตะเกียงนิดหน่อยค่ะ ให้มันสว่างสว่างเอาไว้ด้วยนะ แบบนี้ติดหลายๆอันหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ห้องข้างบนสุดค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะวางของเล่นเลยเนาะ อันนี้เป็นของเล่นรถไฟ
ว้าวรถไฟปูนปูน
น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นพวกหนังสือ magazine นะคะ เราก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีกระถางดอกไม้ด้วยแหละ ให้มันก็สวยดีเนี่ยกระถางดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวางพวกหนังสือ magazine เหมือนกันค่ะ แล้วก็ของเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเล่นของเล่นตุ๊กตา แล้วก็เป็นมุมไว้พักผ่อนค่ะ มีกรอบรูปด้วยนะ น่ารักเชียร์ ตรงนี้เราก็จะวางหนังสือแล้วกันเนาะ แล้วก็วางเครื่องดื่มลงไปด้วยค่ะ พวกมิลเชคนะ แล้วก็มีของเล่นลูกโลก แล้วก็มีเกมคอนโซลด้วยค่ะ โอ้โห มาเป็นแท่งเลย ต้องมีทีวีด้วยนะ
เฮ้ยเขากำลังเปิดเกม Digital Circus เล่นหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็มีนาฬิกาไฟ เสร็จแล้วก็วางโมเดลตกแต่งอีกนิดหน่อย
โอ้โหบ้าน Pomni เนี่ยเขาอุปกรณ์เยอะเนี่ย
อุปกรณ์เยอะดี แล้วก็มีบอร์ดเกมไว้ให้สำหรับเขาเล่นด้วยค่ะ ใครอยากมาเล่นบอร์ดเกมก็มาเล่นได้เลย
โอ้ยอย่างนี้ต้องชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะ
แล้วมีโซฟาที่ไว้สำหรับนั่งดูทีวีด้วยนะ
ว้าวโหอย่างนี้ตาบอดแน่ไกลเกิน
สำหรับคนสายตาสั้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่ไว้สำหรับนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์ก็ได้เนาะ เราจะวางคอมพิวเตอร์ลงไป นี่ไง โซนนั่งทำงานก็ได้นะ แล้วก็มีเก้าอี้เขานิดนึง
ว้าวสีสวยทุกสีเลย
หรือจะมาเล่นเกมตรงนี้ก็ได้ จะเป็นเก้าอี้ gaming โอเค เปลี่ยนสีแล้วก็ดูสวยดีนะ
ไฮโซไฮโซ
แล้วก็มีตุ๊กตาไว้ยืนโชว์ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาตกแต่งห้องนอนกันต่อดีกว่าเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะคะอืมเดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนสีดีกว่านะ แล้วมีกระถางดอกไม้นิดหน่อย นี่แล้วก็วางน้องตุ๊กตาลงไปด้วย ส่วนโซนตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็นโต๊ะไม้ลงไปนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้วางทีวีได้ค่ะ นี่ไงทีวีจอแบน แล้วตรงนี้ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเตียงนอนนะ เราจะได้นอนดูทีวีได้ เอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกัน สีฟ้าก็ดูสบายตามากที่สุดนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นชั้นวางของกันแล้วกันนะ วางเป็นพวกวิทยุเอาไว้ค่ะ เผื่อเวลาอยากฟังเพลงอะเนาะ แล้วก็กระถางดอกไม้เป็นต้นกระบองเพชร
ว้าวสวยจุง
มีฟุตบอลไว้ให้เล่นด้วยนะ แต่ว่าไม่มีพื้นที่ให้เตะบอลนะ
อาจีแต่ในบ้านไม่ได้นะอ้อมกระจกแตกหมดนะ
ถ้าเตะในบ้านนี้ก็อมหายนะเลยนะ <laughs> ก็โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็สร้างบ้านของ Pomni แล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราเจอใครบางคนซูเปอร์เฮ้ยน่ารักมีแอนิเมชันด้วยอ่ะ เฮ้ยเหมือนเขาถือของอะไรบางอย่างไงล่ะ เขาพูดเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อย่าไปแกล้งเขาดิเดี๋ยวเขาก็ตัวแตกเป็นเลโก้หรอก
<laughs> เฮ้ยโบกมือได้ด้วย เฮ้ยเหมือนเขาถือการ์ดอะไรบางอย่างสีดำๆอ่ะ
เฮ้ยขอเราได้ปะ
เฮ้ยอย่าไปเอาเลยหน้าตาเหมือนนามธรรมเลยนะ
เฮ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเฮ้ยนั่นเคนนี่นะ
นั่นไงเคนนักมายากลมาแล้ว
โอ้โหเขาแวบๆได้ด้วยเหรอ
นี่เปิดตัวได้แบบว่ามุดขึ้นมาจากพื้นเลยนะ
เฮ้ย <laughs> ผีหลอก
เปิดตัวเหมือนนักมายากลจริงๆเลยอะดูดิ
ตกใจหมดเลย
แล้วก็บับเบิ้ลบับเบิ้ลมันถือตะหลิวกับมีด
เฮ้ยนั่นเป็นพ่อครัวของเราหรือเปล่า
มันกลายเป็นพ่อครัวตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
บาร์เบอร์ทำอาหารให้พี่เคนกินทีสิ
บับเบิ้ลทำอาหารได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ก็วันนี้นี่แหละเอ้ยดูดิมันใส่เหมือนแก้วเลยอ่ะไอ้คิงเกอร์คิงเกอร์ในเวอร์ชั่นใหม่ดูดิโอ้โอ้เต้นได้ด้วยเขาบอกว่าเขาอยากกินบาร์บีคิว <laughs> เอ้ยพี่เคนดูดิเห็นคิงเกอร์ป่ะ
ตาโปนเลย
เฮ้ยแกงเกอร์
อ้าวเฮ้ยเขาทำของหล่นน่ะ
เอ้าเขา เขาทิ้งหน้ากากเขาว่าแตกไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยน่าสงสารจังอะแล้วเขาใส่หน้ากากอะไรอยู่อ่ะ
เขาใส่หน้ากากร้องไห้ไว้อะดิ
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยร้องไห้ใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ
<laughs> เขางอนเข้าบ้านไปแล้ว
แกงเกอร์นายจะไม่มาเก็บหน้ากากของนายจริงๆหรอแต่ว่าหน้ากากของเขาแตกไปแล้วเขาคงไม่อยากได้หรอก
ว้าแย่แล้วอ้อมช่วยด้วย
เฮ้ยเจ้านำมาทำอือมันมาแล้ว
เฮ้ยนั่นเคนนี่นะ
เฮ้ยเคนไล่เวทได้
โอ้โหเปิดประตูไม่ติดดูดเข้าไปเลยเหรอ
เหมือนกับเคนเขามีวิชามนต์ดำเลยนะ
ว้าผีอะไรแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูบ้านของ Pomni กันก่อนดีกว่าค่ะนี่ไงเราสร้างเป็นครึ่งตัวของ Pomni ค่ะนะคะโอ้ยดูด้านหลังก่อนดีด้านหลังหมวกของเขาใบเบลเลอร์เลยนะโอเคเรียบร้อยด้านหน้ากับด้านหลังก็โอเคเนาะแล้วก็บริเวณหน้าบ้านค่ะไปเดินดูกันอีกรอบกันแล้วกันนะถ้าทางจะพวก The Amazing Digital Circus เนี่ยเขาจะชอบบ้านของเราที่เราสร้างให้นะเพราะว่าเขาเดินดูกันใหญ่เลย
ต้องชอบอยู่แล้วพี่เคนยังชอบเลย
ใช่เพราะว่าเราเหมือนกันเรามีความชอบที่เหมือนกันนะเอาลองไปดูข้างล่างดิแล้วค่ะถ้าเข้ามาเปล่าประตูจงเปิด <laughs> เข้ามาถึงเนี่ยก็เจอห้องครัวกันเลยนะอาหารพร้อมกินเราก็จะมาเลี้ยงเจ้าพวก Digital World นี่แหละโอ้โหดูดิพาสเซอร์ของเขายังไม่สุกเลย
ห้องครัวอาหารนี่จัดเต็มโอ้ย Pomni กำลังย่างบาร์บีคิวเหรอ
Pomni เหมือนกับว่าเขาอยากกินบาร์บีคิว
เฮ้ยคิงเกอร์ก็จะกินด้วย
คิงเกอร์ก็มารอต่อคิวเหมือนกันนะ
แต่ Pomni ยังไม่ให้กินนะดูดิผลักไปเลย
Pomni บอกว่ามันของฉัน
เฮ้ยคิงเกอร์อาละวาดแล้วดูดิ
ไม่ยอมไม่ยอมฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ
โอ้ยอะไรก็อยากขนาดนั้นน่ะ
เเราก็อยากกินนะผมเป็นเหลี่ยมมาเลยว้าวลาคาท่าลาคาท่ามีคู่แฝดด้วย <laughs> เราขึ้นไปอีกชั้นนึงค่ะ ชั้นนี้เป็นห้องทำงานแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แกงเกิลเขาก็อยู่ห้องนี้ อยู่กับบับเบิลนะ ดูสิบับเบิลดูทีวีใหญ่เลย เราขึ้นไปข้างบนกันต่อดีกว่า ข้างบนก็จะเป็นโซนห้องนอนค่ะ ดูเหมือนว่าเคนเขาจะจองแล้วนะ เคนนายชอบที่นอนเหรอ
อาหารเขาจะชอบห้องนี้นะเนี่ย
เพราะว่าพี่เคนได้เพื่อนนอนแล้วแหละ
ไม่เอาพี่เคนนอนคนเดียวดีกว่า
นั่งกับแกงเกิลไง
แกงเกิลมาโอโอโอไม่ต้องร้องนะมานั่งดูทีวีกับพี่เคนดีกว่า
ไล่น้องน้องร้องไห้เลย <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็สร้างบ้าน Pomni ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ The Amazing Digital Circus แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย